เฮ้ย เวลาชาวรถขับรถเป็นไงเต้ย
มันขับแบบนี้ไง
การรีดผ้าแบบวิถีชาวร๊อคเป็นยังไงเต้ย
มันแบบนี้
เต้ย การเล่นตุ๊กตาของวิถีชาวร๊อคเป็นไงวะ
ไอ้เล่นแบบนี้ไง
มึงทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย
สตีฟชาวล็อกอ่ะเขาอ่านอะไรกัน มึงอ่าน Follow Me เหรอ อ่านหาพ่อมึง Follow Me มันต้องอ่านเด็กกินข้าวไหม สตีฟเวลามึงกินข้าวเหนียวมึงกินยังไง ไม่ใช่ มันต้องแดกไปนี่
ให้เธอได้กับเขา และจงโชคดี อย่ามีอะไรเสียใจ